สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องสวนลอยบาบิโลนนะครับหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์โลกยุคโบราณเลย คือภาพจำมันจะแบบสวยงามเขียวชอุ่มอยู่กลางทะเลทรายอะไรแบบนั้น
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ภาพจำคือแบบนั้นเลย
แต่คำถามหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้จากข้อมูลที่เรามีทั้งตำนาน ทั้งคำบรรยายเก่าๆ งานวิจัยต่างๆ เนี่ยก็คือว่าส่วนนี้มันมีอยู่จริง หรือว่าเป็นแค่เอ่อตำนานที่เล่าต่อๆกันมาเฉย
อืม ใช่ค่ะ เป็นคำถามสำคัญเลย
ๆ เรามาลองสืบค้นกันดูครับ ถ้าพูดถึงตำนานที่คนส่วนใหญ่รู้จักเนี่ย ก็มักจะบอกว่าคนสร้างคือพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สองนะครับ กษัตริย์บาบิโลเนียช่วงเอ่อประมาณศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาล
ค่ะ ได้ยินแบบนี้บ่อยสุด
เหตุผลก็คือสร้างให้พระมเหสีพระนางอามิทิสที่มาจากมีเดีย
อ๋อ เจ้าหญิงจากมีเดียที่คิดถึงบ้านเกิด
ใช่ครับ ที่คิดถึงภูเขาเขียวๆของบ้านเกิด ตำนานก็ระบุชัดเลยนะ ว่าอยู่ใจกลางบาบิโลนเลย ริมแม่น้ำยูเฟรติส
ค่ะ อันนั้นคือตามตำนานนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูคำบรรยายลักษณะสวนจากพวกบันทึกโบราณล่ะคะ คือบันทึกพวกนี้จะวาดภาพโครงสร้างที่แบบ อือหือ น่าทึ่งมาก เป็นเหมือนภูเขาจำลองนะคะ สร้างเป็นชั้นๆ ระเบียงลดหลั่นกันขึ้นไป
ลดหลั่นกันขึ้นไป สูงแค่ไหนครับ พอจะนึกภาพออกไหม
เขาประมาณกันว่าอาจจะสูงถึง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ เมตรเลยนะคะ
โห สูงเหมือนกันนะ
ค่ะ เทียบตึกสมัยนี้ก็คงราวๆ แปดถึงสิบ ชั้นได้ ผนังก็ทำจากอิฐเผาอย่างหนาเลย แล้วก็มีเทคนิคกันซึมที่เอ่อน่าสนใจมาก คือใช้ยางมะตอยปูทับด้วยแผ่นตะกั่วอีกทีหนึ่ง
กันน้ำซึมลงไปชั้นล่างว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ป้องกันโครงสร้าง
แล้วในคำบรรยายพวกนี้มีส่วนไหนที่แบบนักวิชาการมองว่าเฮ้ยอันนี้มันล้ำยุคจริง ๆ ทางเทคโนโลยีอะไรแบบนี้บ้างครับ
จุดที่น่าทึ่งที่สุดเลย แล้วก็พูดถึงกันบ่อยมากๆ ก็คือระบบชลประทานค่ะ
ระบบส่งน้ำ
ใช่ค่ะ มีการอธิบายถึงสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นระบบโซ่ปั๊มหรือ Chain Pump System อะค่ะ
โซ่ปั๊ม อ๋อ คล้ายๆ รหัสวิทย์น้ำต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นกลไกที่ซับซ้อนนะคะ ใช้หลักการตักน้ำต่อเนื่องกันขึ้นไป ดึงน้ำจากแม่น้ำยูเฟรติสข้างล่างนู่น ขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเลย
โอ้โห ต้องใช้เรื่องงานเยอะน่าดู
ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลหล่อเลี้ยงต้นไม้ลงมาตามชั้นต่างๆ ทำให้สวนมันเขียวได้ตลอดทั้งปี แม้แต่อากาศแห้งๆ แบบเมโสโปเตเมีย
อือหือ
อันนี้แสดงว่าต้องมีความเข้าใจด้านวิศวกรรมชลประทานที่แบบล้ำหน้ามากๆเลยนะคะสำหรับยุคนั้น
ฟังดูอลังการจริง ๆ ครับ นึกภาพตามแล้วแบบไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะสร้างได้
ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นทั้งเสน่ห์แล้วก็เป็นปริศนาของมันไปพร้อมๆกัน เพราะว่าถึงแม้คำบรรยายจะน่าทึ่งขนาดนี้ พอเอาเข้าจริงนักโบราณคดีลงไปขุดค้นในพื้นที่ที่เชื่อว่าเป็นบาบิโลนโบราณ กลับเอ่อไม่เจอค่ะ ไม่เจอหลักฐานหรือร่องรอยโครงสร้างใหญ่ ๆ ที่มันจะตรงกับคำบรรยายสวนลอยเลย
อ้าว ไม่เจอเหรอครับ
ค่ะ
และที่แปลกไปกว่านั้นอีก คือเฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์กรีกคนสำคัญเลยนะ เขาเคยไปบาบิโลนด้วย แล้วก็บันทึกเรื่องนู้นเรื่องนี้สิ่งก่อสร้างใหญ่ ๆ ไว้เยอะแยะ
อืม ค่ะ เฮโรโดตัสบันทึกไว้เยอะจริง
แต่กลับไม่มีบันทึกถึงสวนลอยนี้เลยสักนิดเดียว คือถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นจริง ๆ การที่เฮโรโดตัสจะไม่พูดถึงเลยเนี่ย มันเอ่อมันแปลกมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ แปลกมาก จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้นักประวัติศาสตร์เริ่ม เอ๊ะ เริ่มตั้งคำถามกันจริงจังแล้ว
ครับผม
ความไม่สอดคล้องกันตรงนี้มันก็เลยเปิดทางให้เกิดทฤษฎีอื่น ๆ ขึ้นมาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ แนวคิดของดรสเตฟานีดัลลี่ค่ะ เป็นนักอัสซีเรียวิทยา
อ๋อ ผู้เชี่ยวชาญด้านอารยธรรมเมโสโปเตเมีย
ใช่ค่ะ จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ท่านเสนอว่าสวนลอยที่พูดพูดกันเนี่ย แท้จริงแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ที่บาบิโลนก็ได้นะ
อ้าว แล้วไปอยู่ที่ไหนล่ะครับทีนี้
อาจจะอยู่ที่เมืองนินะเวค่ะ
นินะเว เมืองหลวงของอัสซีเรียทางเหนือเหรอครับ
ใช่ค่ะเมืองนั้นเลย แล้วคนสร้างก็อาจจะเป็นกษัตริย์อาซีเรียพระเจ้าเซนนาเคริบ ไม่ใช่เนบูคัดเนจาร์
โหพลิกเลยนะครับ แล้วมีหลักฐานอะไรสนับสนุนแนวคิดนี้บ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ คือที่นีนาเวเนี่ยมีการค้นพบจารึกแล้วก็หลักฐานโบราณคดีที่ค่อนข้างชัดเจนว่าพระเจ้าเซนนาเคริบเคยสร้างสวนใหญ่ๆ พร้อมระบบชลประทานที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งลักษณะมันคล้ายกับคำบรรยายสวนลอยอยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ มีหลักฐานที่นู่น
ค่ะ แล้วดรดัลลี่ก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าเอ่อในบันทึกยุคหลังๆเนี่ยคำว่าบาบิโลนบางทีอาจจะถูกใช้ในความหมายกว้างๆ หมายถึงเมืองใหญ่ๆ ในแถบเมโสโปเตเมียไปเลย หรืออาจเป็นไปได้ว่านีนาเวเองเคยถูกเรียกว่าบาบิโลนใหม่อะไรทำนองนั้น
ทำให้คนรุ่นหลังสับสนเรื่องตำแหน่ง
ใช่ค่ะ เกิดความเข้าใจผิดกันได้ แล้วที่สำคัญคือที่บาบิโลนเองเนี่ยไม่มีหลักฐานจากฝั่งบาบิโลนเลยที่บอกว่าเนบูคัดเนสซาร์สร้างสวนนี้
อืม ไม่มีจารึกยืนยันจากทางนั้น
ค่ะ พอเอาหลักฐานแวดล้อมพวกนี้มาดูประกอบกัน ภาพประวัติศาสตร์ที่เราเคยเชื่อเชื่อกันมา มันก็อาจจะต้องตีความใหม่
สรุปก็คือ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเจอซากสวนลอยจริง ๆ ที่บาบิโลน
ถูกต้องค่ะ
แล้วข้อสรุปว่าใครสร้างอยู่ที่ไหนกันแน่ ก็ยังเอ่อยังเถียงกันอยู่ ยังไม่จบ
ใช่ค่ะ สวนลอยบาบิโลนก็เลยยังเป็นเหมือนส่วนผสมที่น่าสนใจนะคะ ระหว่างตำนาน ประวัติศาสตร์ แล้วก็ปริศนาทางโบราณคดี คือมันแสดงให้เห็นว่าบางทีเรื่องเล่าที่ดังที่สุด อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงตามนั้นเป๊ะๆเสมอไป
ครับ
แต่มันอาจจะสะท้อนความต้องการ ความทรงจำความยิ่งใหญ่ในอดีต หรือแม้แต่ความเข้าใจผิดที่ส่งต่อๆกันมา การจะหาความจริงก็เลยต้องดูหลักฐานรอบด้านมากๆ แล้วก็มองข้ามเรื่องเล่าเดิมๆไปหาข้อมูลอื่น ๆ ด้วย
อืม เข้าใจเลยครับ
แม้จะยังไม่มีข้อสรุปชัดๆนะคะ แต่เรื่องนี้ก็ยังบอกอะไรเราได้เยอะเกี่ยวกับความมุ่งมั่น ความสามารถทางวิศวกรรมของคนสมัยก่อนได้ดีมากๆเลยค่ะ
นั่นสินะครับ คือถึงแม้ว่าส่วนแห่งนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่บาบิโลน หรืออาจจะเป็นแค่ตำนานที่ถูกขยายความไป แต่ไอเดียเรื่องเทคโนโลยีวิศวกรรมที่แบบสร้างสวนลอยฟ้ากลางทะเลทรายได้เมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ย มันก็น่าคิดนะครับว่า เออ แล้วจริงๆ คนยุคโบราณเขามีความรู้ความสามารถอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะไม่รู้ หรือมันหายไปแล้วตามกาลเวลา
ใช่ค่ะ น่าคิดมาก
แล้วจะมีสิ่งมหัศจรรย์อื่น ๆ อีกไหมที่ประวัติศาสตร์อาจจะบันทึกผิดไป หรืออาจจะลืมบันทึกไปเลย ก่อนน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ